เงินลายลีกับมาเฮียงเนาะ
ลืมบ้านลืมช่องเลย
<laughs> ลืมบ้านลืมช่องแล้ว
จนไปนำเนาะ
จนไปนำในมื้อนี้ไปนำจักไปใส่แล้วโทรก็บ่ติด
เขาส่งมาแต่สมรโคแล้วบ่
โทรบ่ฮับอีกบ่
บ่ฮับเลย
แล้ว
ช่วงหนึ่งก็เป็นประกาศห้ามอ่ะ
ขอยย่านคือผู้ชาวเก่านะ
ยังไม่เลยไปเจ้าเก่าเลย
หากจะตายจะตายบ่ได้บ่
วันนี้บ่ฮักบ่วันนี้
เสียดายซีนอันน่ะปลาแห้ง ซีนกบซีนหยังเพิ่นไปพากให้ บัดประชาบอกเลิกเอ้ย
อกหักบ่
อืมอกหัก
แล้วเลยนี่แต่เมืองนอกมาอยู่เมืองเชโปนบ่
อืม
โอ้ยนักเข้านะ
นี่นี่บันดงนี่คือสิย้ายเมืองพีนี่เนาะ
ไปเลย
ไปเรื่อยๆนะ บ่ลอยบ่ลอย
สุดท้ายก็ฮอดสวรรค์บ่
แม่น
แล้วตกนรกบัดนี้
โอ้จนมานำเนาะได้กลับบ้าน สิย้ายไปเมืองพีนหรือว่าสิโปนนี่
โอ้
โอ้ยตนนี
ช่วยคำมานำเมาเนาะ
้ เออ
แต่ก็บาปเนาะ
เออ
คืออะไร
<laughs> พระบ่าวกรุงเทพคืออีหลีเด้
องหักแต่เมืองนองเราไปอยู่เชโปน ใช่เชโปนมาอยู่เมืองพิน
โอ้มี2,000เด้อมัน สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เดินทางไกลไปกับเบาพาง หลักๆเฮาสิไปมื้อนี้ก็คืออ้ายเฮียงเพิ่นโทรหา ประมาณ5โมงนั่นแหละ5โมงเช้าเพิ่นโทรหา นายพรานเดือนยังบ่ได้ตื่นพอดีตื่นมาแล้วก็ ตอบเพิ่นโทรหาเพิ่นว่ามาหาหน่อยเด้อคันถ้าบ่มีเวียก บ่เดือนถ้าว่า บ่มีเวียกลงมาหาแหน่มีเวียกจักเวียกอิหยังพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาอยู่ครัว วันดง นำคุณขนาด นำคุณ ผู้ ทางนั้นก็เป็นครัวเก่า มื้อนี้สิไปรับเอาไอ้เฮียงยันว่าแม่เฒ่าเพิ่นจับไว้พ่อเฒ่าเพิ่นจับไว้ บ่มีเงินแต่งแล้ว เพิ่นมาอยู่นี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย อ้ายอยากเข้าแล้ว โอเคไป
สบายดีอีกที
เอาเฮียงแล้วไปเช้าไปเมื่อแล้ว กล้าบ่ลงบ่ดับบ่พัง
บ่กล้าเลย
แต่ว่าสิเฮานี่บ่ย้านเนาะ
เจ้าเคยไปธรรมดา เนี่ยบ่เคยไปบ่เคยอาบ
อยู่ไสเหือนอยู่ไส สบายดีไอ้เฮียง
สบายดี
โอ้หายตาหายหน้า 7-8 มื้อแล้วเนาะ
7 มื้อนี่
โอ้
รอขึ้นมาอยู่พี่ เป็นได
รอแล้วบ่เข้าป่า เนาะฟังเนาะ
รอขึ้นรอขึ้นบ่
รอขึ้นบ่แม่นรอลง
รอขึ้นมันเข้า
จักมื้อแล้วเฮ็ดนี่
7 มื้อนี่
โอ้
ก็บ่ได้มาเฮ็ดแต่มากินข้าวแล้วล่ะ
<laughs> เป็นบ่ฟังเฮ็ด
หากเฮ็ดครั้งแรกได้นี่
ข้าวบ่เรียนบ่พางมาซอยแล้วนี่มาเฮ็ดซอยนี่
เฮียนเฮ็ด เฮียนเฮ็ด
คันบ่แล้วเขาบ่ให้มื้อนี่
โอ้ ฝนตกบ่แล้วคือเก่าฝนตก
บ่ตกก็บ่เป็นหยังก่อนี่ บ่ยากดอก สร้างชำนาญเลย ไปได้ไปป่าไปดงได้บ่เดี๋ยวนี้
บ่มาน
มานอยู่บ่
พอแต่บักไห้เลยบ่เห็นแนวกิน
เออพอให้ เออค่อยๆไปแล้วได้เนาะพังเนาะ
กระหอกนกบ่หลาย
อันนี้ไปบ่มีสัญญาณแล้วแหละ เป็นคำที่เว้าที่ได้หยังก็ได้แต่บางให้เห็นแต่บางให้ชุกนั่นแหละ
นกเป่าหลายอยู่เด้นกเป่า
เออ
เห็นแต่นกเป่านกน้อย
มันสิเบิดแล้วบางให้นะ เบิดแล้ว
เบิด
มันล้นเบิดไวเลยเนาะ
ยังอีกช่องมือเบิดเลย
เออเบิดไว
ลิงเนี่ยลิงชะนีเข้ามากิน
เบิดแล้วลิงตัวนี้ ส่วนใหญ่เข้าแล้วแล้วล่ะ
โอ้ฮ้อนนี่วะ
อยู่บ้านให้เอกหอน
อย่าว่าอยู่บ้านทุ่งเย็น
มันตกเย็นอยู่
โดนแล้วฝนบ่ตก เมื่อวานคือฝนตกมาอยู่นี่
ตก คืนนี้ก็ตก ตกบ่คืนนี้วะนี่เนาะโอ้ ลงรีบๆนี่
เฮ็ดบ่ฟังเฮ็ด ตอนแรกจะหน่อยยิงนก ไว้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  มันเข้ามาแล้ว อย่าและบ่ซอยก็เบิดแล้วบ่พังเฮ็ดไว้
อยากตอกเจ้าคือตอกแต่ปูเด้อย่า
เอากันอีกแล้ว น้ำร้อน เดี๋ยวมันตีนเชือกเดี๋ยวมันตีเชือก
โอ้เขาบ่เคยเบิ่งนี่เคยบ่มึงชาย
ต้องไว้ก่อนยังยืนใช้มือ
เก่ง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 
ดูหน้าช่างเย็น นี่เย็นลบลบ
จะแลนไปเอานั่นเลย
อ่ะต่อ เดี๋ยวค่อยอันนี้ให้มึงได้
ร้อนร้อนร้อน
เด้อ
เยอะตอกเลย
Không có tiền.
พอบอรีบก็ได้ เรียนได้มาเอามา ตัวนี้
Không có tiền, không có tiền.
ไม่แป้งก็ได้บ่
หาไม่เป็นนะนะ
อุ้ยนอนแกงก็ได้แป้ง
เฮ็ดบ่พังเอาลงเอาลง
ในดีเอ็ม
โอ้
ไปนะไปเอาไป หาไม่ก็นอนนะ
แล้วลูกพี่ใส่ลมเลย
ไม่แข็งกลับมาให้กอก
จอดไกลพ้นเนาะ
มาให้เนาะ อย่าสูงแน่
ไปหน้าหน่อยหนึ่งพอดี บ่ไปซะฮะ
เย็นลูกพี่ เย็นนะ เอาอยากเข้าแดดนี่โอ้เสียลมเลย
เอานี่เจ้าไม่กลางลงเลย
กองลุงเลย
มาคือเกิดนะ
เอาลงแล้วจ้ะ
จะการเป็นชูไม่มันตาเลย
การลุง ลุงการยักษ์เนี่ย อันนี้ก็ได้ป่ะ แห้ง ยังไงลุง เข้าแล้วงอสิ
ครับนี่
มาเยอะ
ใช่
ไม่บอกเอ้ย
ก็หาย นักแล้วนักแล้ว เหนื่อยกินได้เหรอวะ คือน้อยจุดไหน ลุน
เก่งอะไรเก่งอะไร
นักแล้วนักแล้ว
นะดูเขาก็ เอาว่านะ
ว่าที่ก่อนเลยนะ พักผ่อนเที่ยงพี่น้อง มื้อนี้ มาซอยเล็กๆน้อยๆซ้ำตีเฮาเฮ็ดได้อะนะ นี่ของกิน
ผมกินเที่ยง
ของกินเที่ยง
อาหารว่าง
<laughs> อาหารว่างกินเบิดแล้ว เอาดินบล็อกลงแล้วก็เอาดินทรายลง ดินบล็อกซื้อเพิ่มประมาณ200ปลายนั่นแหละ ไปกินข้าวเฮา
บ่คือก็มี
บ่พางเจ้าขลำกินมะเขือเด้อ
เฮาคนก็ติดนึง
ขลำกินลาบ
บ่เป็นหยังหรอก
บ่
<laughs> กิน
กินแต่อาหาร
แม่นติเข้าอยู่ลุมมีขึ้นมาบ่แต่
เพีย
เอาปลาดุกยังไม่รับคู่
เท่านะบ่
แต่วันนี้มาผัก
ปะมันบ่
มาเอาพาเจ้ามือนี่นะ
จะดูจะด้วย
เอานั่งอยู่
เอามาลูกพี่กลำลูกพี่
อาจจะมีกำแพงไป
เอาละที่เข้าคือ
มาเด้อกินข้าวนำกัน
เดี๋ยว
กินกับแซ่บได้เค็มบ่
กินอันนี้นี่ ไข่แคน
โอเค
กับกินปลาด้วยเนาะ
มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
นี่เดี๋ยวเบิ่งนี่กันนึง
กินข้าวนำกัน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้
ปลาจะไว้เขาไว้คมกับอันต้มบ่มันชุกบ่เลยนี่
อ
บ่เด้มาแห้งบ้านนี่สินะ
บ่ไป
จิตจิตเบิ่งจิตจิตทางขอว่านี่ก็จิต
คันมาแข่งบ้านแบนนี่บ่กล้ากินเลย
จิต เบิ่งจิตเข้าลูกกระลุ่มนะ
ดำ
อ่ะ
มีผักกะหล่ำนี่เด้อ
เห็นจิตเข้าหลายอันหลายน้อยอยู่
ซื้อเอาเข้าไปอีกมันดีกว่า
จิตเข้าบักหลาย
แม่ก็ทำม้อยเลย
จกจาน
คอแหบๆในมื้อนี้โอ้พี่น้อย
มาเด้อกินข้าวนำกัน
มาเด้อกินข้าวห่มผ้า
ห
มาเด้อมาเด้อ
ลาบแซ่บ
ลับสร้าง ดังมาหลับ
แต่
รับผ่าน
สร้าง
ว่ามื้อนี้นี่งึดหลายอีหลีกับไอ้เหียงเนาะ
ลืมบ้านลืมช่องเลย
<laughs> ลืมบ้านลืมช่องแล้ว
จนไปนำเนาะ
เขาส่งมา
จนไปนำในมื้อนี้ไปนำ
เขาส่งมาแต่ซามาโคแล้วบ่
จักไปไสแล้วโทรก็บ่ติด
โทรบ่ฮับอีกบ่
บ่รับเลย
แล้ว
ช่วงหนึ่งเป็นประกาศห้ามอ่ะ
ข้อยย้านคือผู้สาวเก่านะ
ยังไม่เลยไปเจ้าเก่าเลย
หากจะตายจะตายบ่ได้บ่
วันนี้บ่ฮักบ่วันนี้
เสียดายซีนอันน่ะปลาแห้ง ซีนกบซีนหยังเพิ่นไปพากให้ บัดผู้สาวบอกเลิกโอ้ย
อกหักบ่
อกหัก
แล้วเลยนี่แต่เมืองนอกมาอยู่เมืองเชโปนนี่บ่
โอ้ยนักเข้านะ
นี่บันดงนี่คือสิย้ายเมืองพีนี่เนาะ
ไปเลย
ไปเรื่อยๆนะ บ่ลอยบ่ลอย
สุดท้ายก็ฮอดสวรรค์บ่
แม่น
แล้วตกนรกบัดนี้
มีแต่แนวแซ่บ โอ้จนมานำเนาะได้กลับบ้าน สิย้ายไปเมืองพีนหรือว่าสิโปนนี่
โอ้โห
โอ้ยต้นนี
จนเขามานำเมาเนาะ
้ เออ
แต่ก็บาปเนาะ
เออ
คืออะไร
ผู้บ่าวกรุงเทพคืออีหลีเด้
องหักแต่เมืองนองมาอยู่เชโปน ใช่เชโปนมาอยู่เมืองพิน
แนวนี้ไปตลอดบ่
ไปตลอดตะวันหมดแหละ
อันนี้เด้
เฮ้ยนะ อันนี้นี่
ยันแตก
ไม่ สองอัน
เบาพางขึ้นเก็บหมากกะลำไยแล้วพี่น้องเอ้ยพอได้ มาตอนลานจนนี่แล้วก็ลูกนี่พ่อแม่นี่โอ้ได้หลาย นั่นได้พางกลับเลยสินอน
กลับแล้วเนาะบ่มีผู้สาว
บ่สินอนแทนไอ้เหียงไอ้เหียงสิกลับมื้อนี้
ได้บ่
ได้น้องเมียมี เอาบ่ เอาบ่น้องเรานะ
บ่ได้เอื้อยสิเอาน้องอีกเนาะ
เอา
เอาซองกันยังดี
กลับก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ถ่ายให้ FC ทุกคนเล็กๆน้อยๆ โอเคพี่น้องขอบใจทุกคนที่เป็นกำลังใจและก็เป็นห่วง มื้อนี้เดินทางไกลพี่น้องเอ้ย เนื่องจากมาซอยเวียกเล็กๆน้อยๆแล้วก็มากินข้าวนะเว้าง่ายๆซะบาย